มาแล้วค่ะที่รักต้อนรับเข้าสู่ Apinews นะคะ วันนี้มาอัปเดตเรื่องของสาวสวยนูลิสเอ้ย วันนี้ปล่อยภาพออกมาแต่ละรูปโห องค์เอวปัวปังมาก ไหว้สัก10วัด30วัดอยากหุ่นแบบนี้จริงๆนะคะ น้องสวยมากนะคะอ่ะวันนี้มาเล่าเรื่องราวของการครอบครองตัวน้องลิสดีกว่านะคะ ในฐานะการเป็นเขาเรียกว่ายังไงอะ power ของแฟชั่นไอคอนโลกนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้โลกแฟชั่นคือสมรภูมิรบอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะชื่อของ lisa ทุกวินาทีคือมีมูลค่าการตลาดค่ะ ที่แอดพูดแบบนี้เพราะว่าในกองถ่าย MV เพลง Jump นะคะของ Blackpink อะดื้อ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 เออออกจากหัวไม่ได้เลยนะ แทนที่เราจะได้เห็นแค่ทีม production ถือสคริปต์กับกล้องนะคะ กลายเป็นว่ามีรถเล็กมาจอดจ้าเอียดเลยนะคะสองแบรนด์หรูจากโลกแฟชั่นแต่ในเครือเดียวกันนะ ก็คือบูการีของพ่อบาบิน ซึ่งพ่อไม่เคยยอมแพ้ในตัวน้องอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าใครจะอยู่ใครจะไป แต่พ่อยังจะรักน้องมากและไม่ให้น้องไปไหนจริงๆ แล้วก็ LV ค่ะ ก็ส่ง food truck เข้าไปนะคะ ทั้งสองแบรนด์เข้าไปจอดกันเลยทีเดียวนะคะ บูการีก็ติดป้ายเก๋ๆว่าจัดชูโรสนะคะ หลุยส์วิตตองก็บอกว่าอาชาเธอมีชูโรส ฉันจะเสิร์ฟกาแฟอะกินด้วยกันไปเลยจริงๆ อาจจะแอบคุยหลังบ้านกันก็ได้นะคะ แต่คำถามคือนี่มันอะไรกันแน่นี่มันงานแฟชั่นโชว์หรือเปล่า หรือเป็นงาน PR หรือเป็นงานอีเวนต์หรือจริงๆมันคือสงครามของ high brand กันแน่ คือเดี๋ยวเอาประโยคเต็มๆก่อนนะคะ ของฝั่งเครื่องประดับฮารุฮารานะคะเจ้าพ่อเจ้าแม่งูก็คือบูการีนะคะ ก็ส่งข้อความแสนหวานประมาณว่าให้recharge นะคะด้วยชูโรสนะคะ แล้วก็สู้ๆนะจ๊ะอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนฝั่งของ LV ก็แบบว่ามาสายแฟชั่นสุดค่ะ ก็บอกว่าเพื่อ Ambassador Lisa นะคะ enjoy your coffee and stay hip today นะคะ อารมณ์ว่าขอให้วันนี้เนี่ยเป็นวันที่แบบว่าสู้กันน่าดู ขอให้มีอะไร hip hip เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนะ เติมพลังไปกับเขานั่นเอง ซึ่งทั้งหมดที่ว่านี่นะคะ มันเป็นกลยุทธ์ค่ะทำไมทั้งสองแบรนด์ต้องส่งรถ truck เล็กนะคะ ไปถึงกองถ่ายด้วย นั่นก็คือการสร้าง image ownership บนตัวบุคคลนั่นเอง ทั้งบูการีแล้วก็หลุยนะคะ รู้ดีว่าแค่พูดว่าน้องลิสเนี่ยเป็น brand am เนี่ยมันยังไม่พอนะคะ มันต้องแสดงความรักค่ะ เหมือนคนที่กำลังเหมือนเพิ่งรักกันวันแรกมองตาแล้วปิ๊งปัง อยากให้โลกทั้งใบรู้ว่าเราเป็นแฟนกันแบบนี้นะคะ ด้วยการใส่ใจยืนหนึ่งอยู่ในทุก moment ไม่พลาดแม้แต่การถ่าย MV นะคะ เพราะภาพของน้องลิสที่มีแบรนด์รถจอดข้างๆเนี่ย จะเป็นภาพจำอยู่บนโซเชียลไปเรื่อยๆเลย นอกจากนี้ค่ะ ยังเป็นการควบคุมภาพลักษณ์แบบ 360 องศาด้วย เพราะว่าบูการีเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความหรูหราเย้ายวน อัญมณีเลอค่านะคะ กลิ่นอายอิตาเลียนแท้ๆค่ะ ส่วน LV ค่ะ เป็นตัวแทนแฟชั่นโลก ยืนหนึ่งความ cool เท่ทันสมัย อ่ะ แบบนี้แล้วใครจะสื่อภาพลักษณ์เหล่านี้ ได้ดีไปกว่าผู้หญิงที่ใส่ choker เพชรไปเต้นล่ะคะ ใช่ไหมล่ะ ซึ่งน้องก็คาดเอว LV ไปเลยแม่สะพายเป้ LV อีก น่ารัก คราวนี้นะคะ food truck เนี่ยเป็นที่นิยมมายาวนาน เพราะมันคือการส่ง soft advertising เข้าไปค่ะ ที่มันเฉียบแล้วก็แพงมากๆด้วยนะคะคำว่าแพงนี่คือไม่ใช่ลงทุนแพงนะ แต่ได้มูลค่าแพงเป็นการตอบกลับนั่นเอง เพราะว่ามันเป็นการสร้าง Impact เลยค่ะ เอาไปจอดให้เห็นคันเป็นๆแบบนี้ ไม่ต้องมานั่งจ่ายโฆษณาหลักล้านบนบิลบอร์ดเนาะแต่แบบถ้าน้องลิสมายืนมีคนถ่ายรูปติดก็คือจบได้คอนเทนต์เลยนะคะ และที่สำคัญทั้งสองแบรนด์ต้องแข่งกันเป็นสาย support เพื่อเอาชนะใจแฟนคลับของน้องลิสหรือว่าเอาชนะใจลิลลี่ด้วย และอย่าลืมว่าอันนี้อยู่ในหมวดย่อยก็คือ 2 แบรนด์ต้องแข่งกันเองแล้วนะคะ แต่ถ้าภาพรวมแล้วแล้วก็ อย่าลืมว่าสาวๆ Blackpink ก็ถือแบรนด์หรูกันทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นคนอื่นเขาก็ต้องได้รับการ support เหมือนกันนะคะ น้องแซงพิซซูยายเกียว อันนี้ก็เลยเป็นแบบมันปฏิเสธไม่ได้อะว่ามันเป็นการสู้รบกันระหว่างแบรนด์ ที่เขาเป็นภาพลักษณ์ภาพจำของศิลปินแต่ละคนไปแล้วอะคือก็เหมือนแบรนด์เหล่านั้นเป็น main ของศิลปินคนนั้นๆน่ะพูดง่ายๆนะคะ ก็เลยออกมาเป็นเช่นนี้แหละค่ะทุกคนขาทุกอย่างคือดีมากนะน้องลิสได้รับการ support ซึ่งใคร support น้องดีเนี่ยเราก็รักแบรนด์นั้นไปด้วยอันนี้เนาะมันก็เห็นได้ชัดนะคะ วันนี้ไปและมาเล่าให้ฟังว่าอันนี้เป็นการส่ง food truck ที่น่ารักนะคะ เป็น truck เล็กๆที่แบบเห็นแล้วเปี่ยมไปด้วยพลังนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วน้องก็มาลงภาพกับเวทีให้ดูกันไปเลยนะ สาธุ 99 นะคะล lisa ไทยแท้มาก เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ